วิธีการเข้าใช้งานแบบไร้สายก็คือใช้ โน้ตบุ๊ก เชื่อมต่อกับทีวีสมาร์ททีวี ยังไง เป็นระบบ Windows 11 นะ ให้เราไปที่ตั้งค่า ตรงนี้ นี่ตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บ หลังจากนั้นให้เราไปที่ตั้งค่าตรงนี้ ให้เราไปที่ จอแสดงผลตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมา เราจะเห็น ตรงนี้ จอแสดงผลหลายจอ ตรงนี้นะ จอแสดงผลหลายจอกดเข้าไป ปุ๊บ แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะเขียนว่า เชื่อมต่อกับจอ แสดงผลแบบไร้สาย นี่ให้เราเชื่อมต่อกดคลิกซ้าย เชื่อมต่อปุ๊บ มันจะขึ้นชื่อ สมาร์ททีวีของเรา สมาร์ททีวีของเราก็จะเป็นนี่ อันแรกเลย มันจะขึ้น2อัน แต่ว่าอันล่างไม่ใช่ของเรา แต่จะเป็นอันข้างบน แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะใช้ ทีวียี่ห้ออะไร มันก็จะขึ้นตามยี่ห้อนั้น ของเรามันใช้ซัมซุง ตัวนี้นะฮะ กดเข้าไป คลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วไปดูที่หน้าจอ มันก็จะขึ้น ปุ๊บ อันนี้ขึ้นแล้ว ขึ้นที่หน้าจอ ของเรา แค่นี้ก็เรียบร้อย เราก็สามารถ ใช้โดยที่ไม่ต้องต่อสาย HDMI ใช้แบบไร้สายได้เลย สำหรับ Windows 11 Windows 11 เราไปทำดู